สวัสดีครับ ผมทิวครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ Samsung Galaxy S21 นะครับสำหรับ Samsung Galaxy S21 ตัวนี้นะครับ สามารถใช้งาน 12 บิต RAW ไฟล์ได้อย่างลื่นไหลแน่นอนครับตัวนี้ เรามาดูกันวิธีการใช้งานว่าใช้งานยังไงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เราก็มาเปิดที่ การตั้งค่าของกล้องนะครับ วิธีการใช้งาน แล้วก็ เลือกที่รูปแบบครับ แล้วก็ตั้งเป็นฉบับ RAW สำหรับตัวนี้แล้วเราก็ไปเปิดที่ อื่นๆครับ แล้วก็เลือกไปที่หมวด Pro ตัวนี้ก็สามารถกดถ่ายได้เลยครับ เราก็จะมาถ่ายกันเนาะดู มันก็จะได้มาเป็น 2 รูปนะครับ เราสามารถกดดูที่แกลเลอรี่ได้เลยสำหรับตัวนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ JPEG นะครับ แล้วก็ไฟล์ RAW ครับJPEG ก็จะเป็นไฟล์ที่แต่งทำการตกแต่งแสงสีมาให้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าสำหรับไฟล์ RAW เนี่ยคือโหมดมืออาชีพที่เขานิยมใช้กันนะครับ ก็คือสามารถเอาไปแต่งต่อในแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลย และตัวนี้ยังสามารถรองรับในส่วนของ HDR10 Plus ครับวิดีโอแบบ HDR10 Plus นะครับ เราก็ มาเลือกตัวเลือกขั้นสูงแล้วก็เลือกที่ HDR10 Plus ตัวนี้ก็จะทำให้เวลาที่เราถ่ายวิดีโอมี สีครับที่สวยงามเนาะสีสวยงามยิ่งขึ้นครับ แล้วก็คมชัดสวยสีสันเหมือนกับที่ตาเราเห็นนั่นเองครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ยังมีในส่วนของโหมด Director View ครับ โหมด Director View ก็คือเราสามารถเลือกที่อื่นๆได้ แล้วก็เปิดไปที่มุมมองผู้กำกับครับตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกตัวเลนส์ได้ครับ ว่าเราจะใช้เป็นเลนส์ตัวไหนไม่ว่าจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ หรือว่าเป็นเลนส์ Wide ครับ Tele ตัวนี้สามารถเลือกใช้งานได้เลยครับ ทั้งก่อนถ่ายและหลังถ่ายได้เลยนะตัวนี้ แล้วก็สำหรับสายที่ต้องการรับชมคอนเทนต์ได้ตัวนี้ก็คือมันสามารถรองรับในส่วนของ ระบบหน้าจอที่เป็น ความลื่นไหล 120 เฮิรตซ์นั่นเองครับ ก็คือสามารถใช้งานทัชสกรีนได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ตัวนี้มันยังรองรับ ในส่วนของสีครับที่มี ความละเอียดของ 3 ล้านต่อ1 contrast ratio นั่นเองก็คือมันสามารถแบบให้เห็นสีที่เป็นขาวก็ขาวจริง ๆ แล้วก็ดำก็ดำจริง ๆ นั่นเอง สำหรับตัวนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ